เอาแล้วผมก็สวัสดีท่านผู้ดูกันด้วยครับผมตามผลโหวตทุกวันเลยครับผมนี่แหละครับผมผลโหวตในวันนี้เราจะมาสอนหาอัปเกรด Titan Speakerman แบบละเอียดกันนะครับผม ตามผลโหวตมาครับผมท่านผู้ชมทางบ้านส่วนใหญ่โหวตให้ทำผมทำคลิปนี้ต่อนะก็คือวันนี้จะมาสอนหาอัปเกรดไททันคาเมล่าไอ Speakerman ผมติดคาเมล่าอีกแล้ว Speakerman นั่นเองนะครับผมสอนหาแบบละเอียดเลยผมสำหรับใครที่แบบไม่รู้อะไรเลยนะผมสอนหาทีละขั้นตอนแบบเหมือนเจ้าฟังเจอผมแบบละเอียดนะนี่ครับผมตัวไททันเราอยู่ตรงไหนวะอยู่ในหมวดไททันนะผมนี่ไททัน Speaker ตัวนี้ครับผมวันนี้ผมจะมาสอนหานะ แบบละเอียดแบบแค่ไม่พิมพ์เอาครับผมคือเล่นตามผมได้เลยนะผมวันนี้ ซึ่งเป็นตัวละครที่น่าจะมีหลายคนอยากได้เหมือนกันนะผมตัวละครตัวนี้นะอัปเกรดทัน Speaker เป็นท่านระดับพิเศษนะผมแล้วก็ skill เยอะโคตรก็ตอนนี้เอาจริงก็โหดอยู่นะผมไม่ใช่กากๆนะเป็นหนึ่งในท่านพิเศษที่ว่าเอาจริงท่านพิเศษทุกตัวผมว่าโหดหมดนะผมถ้าอ่อนสุดนี่ผมไม่รู้แล้วแต่ท่านผู้ชมจะโหวตเลยผมว่าโหวตให้ท่านพิเศษไหนอ่อนสุดนะโอเคผมเดี๋ยวเราดูวิธีทำ quest กันนะผมขั้นแรกครับผมท่านผู้ชมเดินตามผมมาครับผมนี่เดินตามมาเลยนะให้ขึ้นไปด้านบนเองแหละครับผมเข้าไปคุยกับเจ้า Speaker ครับผมที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะเดินเข้าไปครับผม เราตามห้องไปเลย ไปคุย quest เขาครับผม quest คุย quest มาคุย quest หน่อยครับขอคุย quest หน่อยครับลูกพี่ เราต้องไปคุย quest กับเจ้า Speaker ครับผมขึ้นมานะ เดินขึ้นมาเรื่อยๆเกมนี้มันไม่มีปุ่มวิ่งปุ่มบาร์ผมต้องเดินมาคุยเองนี่ครับผม เดินเข้ามาแล้วให้ผู้ชมเข้ามาคุยกับเจ้า Speaker ตรงนี้ครับผมซึ่งตอนแรกจะไม่ขึ้น quest อย่างนี้นะให้ผู้ชมต้องทำสิ่งนี้ก่อนผมเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะ ก่อนอื่นแล้วผมเดี๋ยวผมสอนวิธีเข้าไปหาเจ้า Speaker ที่โดนสิงร่างอัปเกรดนะครับผมเพราะเราต้องไปช่วยอัปเกรดท่าน Speaker ร่างอัปเกรดนะผมที่โดนสิงนะไปในโหมด casual นะผมกด play แล้วไปโหมด casual นะ เป็นโหมดปกติครับผมแล้วก็กดสร้างห้องมาเลยครับผมแนะนำให้ไปหลายคนหน่อยนะไปคนเดียวมันจะยากหน่อยครับผมเพราะมันมีตัวแทงนะ โอเคผมก็รอสักครู่นึงนะซึ่งโหลดนานไหมเนี่ยน่าจะนาน skip ไปเลยกันก็กดสร้างห้องมาเลยผมกดค้าไปนะแนะนำให้หาห้องที่มีคนจะทำ quest นะผมกดพิมพ์ไปช่องแชทนะผมหาคนไปช่วยนะแล้วให้กดสตาร์ทติดไหมเนี่ย รอสักครู่ผมสตาร์ทไปแล้วนี่เข้าไปนะผม ให้ไปหาในโหมด boss rush นะผมเข้ามาให้ดูเลยแล้วก็จะไปบอกวิธีหา Dark Speaker ด้วยอีกตัวหนึ่งนะผมเผื่อใครลืมนะ ถึงผมไม่เคยบอกในคลิปแล้วก็เถอะครับผม ไปดูคลิปกันได้รอก่อน loading สักครู่นึงนะครับผม Open Vote เฮ้ยโหลดนานจังกับพี่คอมผมก็เออคอมผมไม่ดีเองเลย <laughs> สภาพคอมโน้ตบุ๊กผมไม่ดีครับผมนี่เข้ามาแล้วผมให้ชมไปโหวตด่านนี้ครับผมนี่ไปตามผมเลยนะกด เออ next pack ไปครับผมไปหน้าต่อไปครับผมกดตรงนี้นะนี่ครับผมมาตรง boss rush นะผมนี่โหวต boss rush นะผมตรงนี้นะซึ่งเราจะเจอเขาใน wave ที่ยี่สิบหกนะครับผมโหวตโหมดนี้ครับผมเล่นโหมดนี้นะไม่ยากผมโหมดนี้ถ้ามีคนไปเยอะ ส่วนที่หา Dark Speaker Man ก็คือผ่านโหมดนี้ผมเจ้าโหมดเอเวอเรหรือว่าโหมด normal ธรรมดาผมซึ่งผมเออผมสอนโซโล่ไปแล้วผมไปดูกันได้นะ ก็มาเนี่ยผมเดี๋ยวไปดูขั้นตอนวิธีการที่เราช่วยกันนะผมว่าใช้ยังไงนะในการช่วย Speaker ร่างอัปเกรดนะครับผม นี่ครับผมซึ่งผมตามมาจากไลน์นะผมให้ผู้ชมเข้าไปช่วย Titan Speaker ครับผมซึ่งผมได้ในโหมด boss rush นะใน wave ที่ยี่สิบหกครับผมเขาจะโผล่มานะ ให้ชมใช้ปืน อี พี ดี อยู่ในเฮลิคอปเตอร์ยิงใส่เขาครับผมช่วยกันยิงนะหาคนแท้งหนึ่งคนนะครับผมไปช่วยกันยิงเพื่อช่วยเอาปรสิตออกครับผมจาก Titan Speaker นะตามเนื้อเรื่องครับผมนี่ช่วยกันยิงนะหลายๆบอกครับผมยิงให้หลอดสีฟ้ามันเต็มนะไอ้ด้านบนนะครับผมช่วยกันยิงไปเรื่อยๆใกล้เต็มละนี่ครับผมนี่หลอดสีฟ้าด้านบนเรียบร้อยผมพอหลอดเต็มแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมแล้วก็ได้ achievement มานะครับผม นี่แหละผมขั้นแรกในการปลดล็อก quest นะครับผมเพื่อเราที่จะทำเกมของ Titan Speaker นะต้องมา save Titan Speaker นะผมซึ่งผมหาในโหมด Boss Rush นะผมมาใน wave ยี่สิบหกนั่นเองนะผมก็ซื้อปืน อี พี ดี ในเฮลิคอปเตอร์ไปช่วยกันยิงนะครับผมประมาณนี้ โอเคผมหลังจากเราช่วยเจ้า Titan Speaker ได้ผมร่างโดนสิงนะแล้วก็มาคุย quest กับเจ้า Dark Speaker อีกรอบหนึ่งครับผมนี่มันจะขึ้น quest ไว้ทำนะเริ่มโดยจาก quest แรกผมให้เราใช้ skill buff ของ Dark Speaker Man นะครับผมยี่สิบครั้งนะก็คือ skill Y นั่นเองผมให้ใช้ skill นี้ยี่สิบครั้งนะครับผมกดใช้ไปยี่สิบครั้งผมก็คือตัวนี้เองนะเดี๋ยวผมกดให้ดูนี่อยู่ในโหมดธรรมดาผมนี่เป็นเจ้า Dark Speaker ครับผมตัวนี้วิธีได้ตัวนี้ก็คือผ่านโหมดเอเวอเรสหรือว่าโหมดธรรมดานี่ผมผมสอนไปแล้วไปดูคลิปได้ครับผม ซึ่งตัวเราสามารถโซโล่ได้ผมโดยใช้เจ้า Puncture นะคือทำ quest Puncture ก่อนแล้วก็มาโซโล่ได้ผมแต่ถ้าใครไม่ไหวก็ไปกับเพื่อนนะผมนี่วิธีได้ตัวนี้ผมไม่ยากนะ Dark Speaker โอเคผม quest ต่อไปให้เราใช้ไททันนะผมสิบครั้งนะคือไททันตัวธรรมดาผม สองพันสองร้อย ไททันตัวไหนก็ได้ผมใช้ไปสิบครั้งนะผมในด่านต่อไปก็ให้เรา unlock ทุกตัวผมของเผ่า Speaker นะ ซึ่งเดี๋ยวผมมาจะไอมากด unlock ให้ทีละตัวดูแล้วผมว่าตัวไหนไม่ต้องซื้อตัวไหนต้องซื้อบ้างนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าผม quest นี้น่าจะเป็นตอนตอนท้ายสุดนะเดี๋ยวมาทำให้ดูว่าผมแต่จากยิ่งดูแล้วคิดว่าตัว Amplifier ไม่น่านับนะ เพราะมันเป็นตัวใหม่ครับผมเขาน่าจะนับแค่ตัวเก่านะ ผมมากดซื้อให้ดูว่าผมว่าตัวไหนไม่ต้องซื้อนะจะได้ประหยัดไอ้ point ครับผมเพราะเกมนี้ point หายากฟาร์มนานนะผมถ้าเราไม่ฟาร์มจากโหมดเนื้อเรื่องเอามันจะง่ายกว่านะ โอเคผมก็ประมาณนี้นะไททันยังไงต้องซื้ออยู่แล้วครับผม quest นี้ โอเคครับผม quest ต่อไปก็จะเป็น quest เอ่อทำ damage นะผมนี่ deal damage นะทำ damage ด้วยไอ้ด้วยเจ้า Dark Speaker ผมหนึ่งหมื่น damage นะผมในเกมนะเล่น Dark Speaker ทำ damage หนึ่งหมื่นนั่นเองนะครับผมก็กดตีไปเรื่อยๆแล้วผมเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงเองต่อไปก็ให้เราไปสังหาร Titan Speaker ที่โดนควบคุมของผมเป็นเวอร์ชันแรกนะเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูว่าผมว่าหน้าตาเป็นไงนะส่วนที่สองก็สังหารเอาเจ้า Upgrade Titan Speaker ผมตัวที่เราไปช่วยแหละให้เราจัดการนะผมไม่ต้องช่วยนะรอบนี้ให้ไปฆ่าหนึ่งตัวนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดู quest ของเจ้า Speaker ร่างแรกผมที่โดนสิงนะคือเราต้องจัดการตัวนี้ยี่สิบตัวผมซึ่งเป็น quest ที่น่าทำนานสุดแล้วผมในบรรดาทั้งหมดนะ คือเราต้องจัดการเจ้า Speaker ร่างโดนสิงแบบธรรมดาร่างแรกยี่สิบตัวเลยครับผมซึ่งมันจะโผล่มาใน wave สามสิบนะในโหมดธรรมดาผมในโหมด Elite นะ wave สามสิบจะเป็น wave แรกที่เขาจะโผล่มาผมแล้วก็ประมาณ wave สี่สิบจะโผล่มาอีกรอบห้า ห้าสิบโผล่มาอีกรอบผมประมาณสามตัวนะนี่ก็เป็นวิธีในการหาครับผมก็คือเราเล่นวนไปอย่างเงี้ยผมจาก wave หา wave หาห้องที่มันมีถึง wave สามสิบผมก็เล่นไปถึงห้าสิบนะแล้วก็ออกเข้าใหม่อย่างเงี้ยผมนี่มาแล้วผม ให้เราจัดการตัวนี้ผมยี่สิบตัวนะเจ้า Speaker ตัวนี้ครับผมนี่ร่างโดนสิงร่างนี้เลยครับผม จัดการไปผมให้มันครบยี่สิบตัว <laughs> ซึ่งเป็น quest ที่ทำนานพอสมควรนะครับผมก็พยายามให้หาเซิร์ฟไปให้มันเริ่มจาก wave สามสิบแล้วผมจะได้เจอตัวแรกเลยนะ แล้วแล้วเราก็จะได้อีกประมาณสองตัวครับผมถึง wave ห้าสิบนะแล้วก็รีหาห้องใหม่ครับผม เพราะต่อจากนั้นเราต้องเล่นโหดจริงมันไปต่อไม่ได้ผมแต่ถ้าห้องไหนโหดก็เล่นยาวๆเลยผมเพราะมีโอกาสเจอเยอะขึ้นนะ ประมาณนี้ผมจัดการไปนะเราก็ได้แล้วอีกหนึ่งตัวครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมทำ quest นี้เสร็จแล้วไปดูกันนะครับผม ยี่สิบตัวน่าเล่นนานอยู่พอสมควรนะกว่าจะถึงครับผมผมขาดหลายตัวอยู่ก็ค่อยจัดการไปครับผมหาห้องที่มีคนโหดมาแบกเราจะได้ไปไกลๆหน่อยนะครับผมลุย โอเคผมในตอนนี้ผมได้ทำ quest ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะขึ้นเป็นยังไงครับผมไม่ใช่ดีเลย quest หนึ่งครับผม quest ซื้อตัวละครนะเดี๋ยวผมมาซื้อให้ดูทีละตัวผมว่าเราไม่ต้องซื้อตัวไหนบ้างนะจะได้ประหยัด point นะผม นี่ครับผมทำทุก quest แล้วนะสังหารยี่สิบตัวผมท่าน Speaker แล้วก็อัปเกรดโดนสิงหนึ่งตัวนี่ผมเหลือ quest เดียวนะคือมีท่านไอเผ่า Speaker ทุกตัวครับผมตอนนี้ยังขึ้นไม่ติ๊กถูกนะครับผมขึ้นฟลาดอยู่เดี๋ยวเรามากดดูกันนะครับผม ผมเริ่มจากตัวแรกนะผมจะซื้อจะเป็นเจ้านี่ผม Speaker Woman นะซื้อไปนะผม สองพัน เซนปุ๊บ กดแล้วเป็นไงบ้างขึ้นทูตยัง ขึ้นทูตไหมยังครับผมต้องซื้ออีกนะโอเคทดสอบให้ทีละตัวเลยครับผม แต่แต่ท่านนะผมซื้อไป พันสองถูกมากเลยท่าน Speaker ขึ้น quest ยัง ยังนะผมโอเค ต่อไปซื้อเป็นเผ่าธรรมดาละ เหลือเนี่ย Speaker หนึ่งตัวผมซื้อไปนะ หนึ่งพันเฮ้ยร้อยยี่สิบห้าเซนเองถูกเออยังไม่ขึ้นเหมือนเดิมครับผมซื้ออีกตัว ตัวต่อไปน่าจะเป็นด้านล่างผมว่า Empire มันไม่น่านับแล้วตัวนี้ผมว่าลองปล่อยไปก่อนแล้วกันผมมาดูกันนะ ตัวนี้นับไหม ห้าร้อย ขึ้นทูตยังยังครับผม ผมว่าตัวนี้น่าจะนับแล้วแหละนี่ครับผมตัวสุดท้ายเป็น Spider ครับผม Spider Speaker เอ้ย Speaker ครับผมกดซื้อไปลำโพง quest เสร็จยัง อ่าเรียบร้อยผม quest เสร็จแล้วนะ เราทำ quest ของเจ้าดักไออัปเกรดท่าน Speaker เสร็จแล้วครับผมรวมๆก็คือเราไม่ต้องซื้อเจ้า Amplifier ครับผมซื้อแค่ตามที่ผมซื้อไปนะผมนี่เริ่มจาก Speaker ธรรมดาผม Speaker Man Woman แล้วก็ Dark ตัวนี้ไม่ต้องซื้อนะผมแล้วก็ Big นะผม Big Speaker แล้วก็ Speaker Strider ครับผมหนึ่งตัวแล้วก็ไททันนะผมซื้อแค่นี้นะก็จะปลดล็อกทั้งหมดแล้วผม แล้วก็มาซื้อเขาในราคา ห้าพัน เซนนะผมอัปเกรดไททันเรียบร้อยผมใช้ได้แล้วนะราคา ห้าพัน ผม skill เยอะมากเดี๋ยวผมให้รีวิวคร่าวๆกันเพราะผมเคยรีวิวไปแล้วนะผมรีวิวแบบคร่าวๆทวนหน่อยนะผมว่าเล่นยังไงบ้างนะตัวนี้จะไปดูกันนะผมไป นะตังเจ็ดพันแล้วผมเดี๋ยวมาดูวิธีการแปลงร่างด้วยนะผมเผื่อใครลืมนะแล้วก็ดู mission เปิดตัวของเขาด้วยเผื่อใครลืมไปอีกเหมือนกันนี่ผมตังเราต้องใช้ตังเจ็ดพันนะผมในการเล่นไททันพิเศษนะ เข้าไปที่เฮลิคอปเตอร์ครับผมในการเล่นด่านนะผมนี่อยู่ตรงนี้ผมราคา เจ็ดพัน นะนี่จะเป็นสีเหลืองที่ผมจะ special Titan request นะกดซื้อไปครับผม เจ็ดพัน บาทแล้วก็แปลงร่างนะ ใช้ตังในแบบในเกมนะผมไม่ใช่ตังในเซนนะเป็นตังในเกมตรงนี้ผม เจ็ดพัน นะในด่าน มาแล้วผมมี mission เปิดตัวยังเหมือนเดิมผมตีลังกามาผมเปิด hitbox นะเลยเห็นกรอบแดงๆหน่อย นี่ผมมาละเออโดนไททันคาเมล่าบังครับผมนี่หน้าตาเขาก็เป็นแบบนี้นะ ก็มี skill ต่อยธรรมดาผมปกตินะ skill แรกต่อยธรรมดาฟึบฟึบ กด shift ทำอะไรได้เดี๋ยวลองกด shift กันนะผมตั้งแต่กด shift ก็ล็อกจอปกตินะผม ท่า Q เลยแล้วกันมาเริ่มจากท่า Q ครับผม ท่า Q เป็นการปล่อยดาบครับผมปล่อยดาบนะท่า E อะ ท่า E ปล่อยขึ้นเสียงครับผม shock wave ท่า R ท่า R เป็นการต่อยครับผม ท่านี้เป็นการกระทืบผมท่า T ถ้า Y เป็นการยิงเลเซอร์นะครับผม ส่วนท่า G อะ ท่า Y ยิงเลเซอร์ครับผมแต่ผมไม่ได้กดค้างเมื่อกี้ อันนี้เป็นท่า G ผมเป็นการขึ้นไป sprint ยิงด้านบนนะครับผมโอ้อย่างเท่เหมือนแอนิเมชันเลยผมท่านี้ ขึ้นไป sprint ยิงด้านบนอากาศผมแล้วก็ลงมานะ อย่างเฟี้ยวเขาไม่เลือด แปดพัน นะครับผม ต่อไปเป็นท่า T ครับผม เดี๋ยวผมได้ท่า Y เดี๋ยวผมใช้ดูอีกรอบหนึ่งผมเป็นเลเซอร์นะ เลเซอร์ล่องหนซะด้วย ต้องกดค้างแล้วยิงครับผม skill นี้ กดค้างแล้วใช้นะครับผม เป็น skill ที่แรงอยู่พอสมควรนะ ส่วนท่า F เป็นท่าบล็อกนะครับผม ต่อไปเหลือแค่ท่า Z ท่า Z เป็นการยิงปืนนะครับผมธรรมดานะสองกระบอกเขา นี่ท่าต่อยธรรมดาท่า X ท่า X เป็นการชาร์จยิงครับผม ซึ่งจะยิงได้ต่อเนื่องนะครับผม แรงมาก ปรับปรับ เรียบร้อยผม ต่อไปจะเป็นท่า C นะครับผม ท่า C ทำอะไรได้มาดูกันนะ ท่า C เป็นการตั้งท่า อ๋อ ปล่อยคลื่นเสียงนี่เองครับผม ปล่อยคลื่นเสียงคำรามใส่นะ เป็นการคำรามใส่ศัตรูครับผมผลักศัตรูแล้วทำ damage นะ ประมาณนี้ผม Sound Blade ก็นี่เป็น skill ทั้งหมดของเจ้า Dark Speaker เอ้ยสปีก Upgrade Speaker Man แล้วครับผม อัปเกรดท่าน Speaker Man เรานะ โอเคผมคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละ ขอบคุณทุกคนเข้ามาดูครับผม นี่ก็คือวิธีการทำ quest ทั้งหมดแบบละเอียดนะครับผม ใครมีอะไรสงสัยนะสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับผม ผมจะได้ไปไล่ตอบนะ ประมาณนี้ครับผม โอเค ขอบคุณทุกคนเข้ามาดูครับผม ฝากคนกดติดตาม กดไลค์ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับผม คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับผม ใครยังงงอะไรก็คอมเมนต์บอกได้ครับผม ให้ช่วยๆกันต่อไปนะครับผม โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าผม ตอนนี้ไปแล้วผม bye เจอกันนะผมไปแล้ว